หยาดน้ำจากตานางฟ้าที่ตรมอารมณ์ หลั่งความขื่นขมที่ทมอยู่ในใจตน หยาดย้อยจากปรางสวรรค์เบื้องบน สู่กลางแก้มดินในฐานถิ่นคน นั่นคือหยาดฝนช้ำใจ สาดสายพรางพรายพรมพื้นไรนาแนวเนิน ป่าดอนโขดเขินคลองคุ้งทุ่งนองนองไป หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์มีผลดอกใบ โลกเคยหลับไหลพลันฟื้นตื่นใจ สวยงามสดใสจริงเอ่ยพอแสงทองอาทิตย์ภาพพาพลันน้ำตานางฟ้าระเหย เป็นละอองไอน้ำอย่างเคย ถูกลมรำเพยพัดเลยลอยวน หยาดน้ำจากตานางฟ้าที่ตรมอารมณ์ หลั่งมากับลมเป็นฝนพรางพรมใจคน แต่น้ำจากตาตอนช้ำกะมนที่เราหลั่งลอยระเหยกี่หน ถึงกลายเป็นฝนช้ำใจ รวมโลกกันเถิด